สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ArtRock Channel นะครับ ก็จะมาสอนวิธีการทำ trigger เปิดเพลงแล้วก็ปิดเพลงนะครับผมจะเป็นไงไปดูกันครับ trigger นี้ก็ไม่ยากนะครับ ก็คิดว่านะครับควรจะมี trigger นี้ในทุก map นะครับ ให้มันเปิดเพลงแล้วก็ปิดเพลงได้นะครับ ก็อย่างแรกนะครับให้มาตั้งค่าก่อนนะครับ ในการตั้งค่า map นะครับ ตรงนี้นะครับ ใครที่เคยทำ trigger จะรู้ดีนะครับตรงนี้ มาที่กด map นะครับ แล้วก็การตั้งค่าเริ่มต้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เพลงพื้นหลังนะครับ ปรับเป็นไม่มีดนตรีนะครับ ก็คือถ้าเราปรับเป็นมีดนตรีนะครับ มันจะมาซ้อนกันกับ trigger ของเรานะครับโอเคนะครับ ปิดไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้สร้าง trigger มาหนึ่งอันนะครับ อ่ะผมสร้างมากลุ่มใหม่เลยแล้วกันนะครับ เหตุการณ์นะครับก็เอาเป็นว่าเมื่อผู้เล่นนะครับ ป้อนชุดอักษรนะครับ ป้อนคำว่า อ่ะเราจะป้อนคำว่า เปิดเพลง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ป้อนเปิดเพลง แล้วก็ทำให้เพลงมันเล่นนะครับ เราก็มาที่เอฟเฟกต์เสียงนะครับ การกระทำเอฟเฟกต์เสียงนะครับ มันก็จะมีให้เลือกว่าเราจะเล่นเอฟเฟกต์เสียงตรงผู้เล่นเลย หรือว่าเอฟเฟกต์เสียงตรงตำแหน่งอื่น หรือว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตอื่นนะครับ แนะนำให้เป็นตำแหน่งก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะเล่นตรง interface ของผู้เล่นก็ได้นะครับอ่ะผมจะเลือกเป็นบนตำแหน่งนะครับ เราเลือกตำแหน่งก่อนนะครับอ่ะผมยังไม่มีตำแหน่งเลยนะครับ ผมเอาไปสร้างไว้กลาง map เลยแล้วกัน ประมาณนี้นะครับอ่ะเป็นตำแหน่งที่เก้านะครับ เสียงนะครับ แล้วก็มาคำโมเดล เลือกมาที่เพลงอ่ะสมมตินะครับ ผมเอาเพลงหกนะครับ กดยืนยันนะครับ แล้วก็เราก็มาปรับเอานะครับ ว่าจะเอาความดังเท่าไหร่ทำนองเท่าไหร่นะครับ หรืออยากให้มันเล่นซ้ำไหมนะครับ ก็ปรับเอานะครับอ่ะถ้าเล่นซ้ำก็เป็นจริงนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือเราได้ trigger เปิดเพลงแล้ว เดี๋ยว test ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ทำการพิมพ์คำว่า เปิดเพลงอ่ะเพลงเล่นแล้วเห็นไหม แล้วเราก็ทำ trigger อันหนึ่งนะครับ เป็น trigger ปิดเพลงแล้วก็มาปิดเพลงนี้นะครับ อ่ะทำ trigger อันที่สองมานะครับ เป็นผู้เล่นป้อนชุดอักษรนะครับ อันนี้เราก็พิมพ์ไปว่าปิดเพลงนะครับ ง่ายๆแค่นี้ครับผม มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ การกระทำก็มาที่เอฟเฟกต์เสียงนะครับ เมื่อกี้เราใส่เอฟเฟกต์ตรงตำแหน่งใช่ไหม เราก็ต้องหาปิดเอฟเฟกต์บนตำแหน่งนะครับ นี่ปิดเอฟเฟกต์เสียงบนตำแหน่งนะครับ ปิดมันก็จะถามว่าปิดเสียงอะไรนะครับ มันมีเพลงอะไรเมื่อกี้ เราก็ไปดูนะครับว่าเราเลือกเพลงอะไรมา อ่ะ เมื่อกี้เราเลือกเพลงหกนะครับ เราต้องเลือกปิดเพลงหกนะครับ ในตำแหน่งไหนนะครับ อ่ะ เราก็ไปเลือกตำแหน่งด้วยนะครับ ตำแหน่งเก้านะครับ ที่เราสร้างไปเมื่อกี้นะครับ อ่ะ test ดูนะครับ เปิดเพลง นะเพลงเล่นละ แล้วเราก็จะทำการปิดเพลง ปึ๊บ นะเพลงดับแค่นี้ครับผมง่ายๆเองนะครับในการทำทริกเกอร์เปิดเพลงแล้วก็ปิดเพลงนะครับผมโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับ แบบนี้ก็กำลังจะสร้างเสร็จนะครับก็เดี๋ยวรอมาเล่นกันครับ เล่นไม่ยากครับก็แค่ขุดนะครับขุด แร่พวกนี้นะครับแล้วก็มาซื้อ ซื้อ เอ็น พี ซี แล้วก็ปล่อยไปนะครับ ยิ่งปล่อยเยอะยิ่งได้คะแนนเยอะนะครับแล้วก็ถ้ามันชนกันมันก็จะสู้กันนะครับใน ระหว่างทางนะครับกับฝั่งนู้นนะครับ โอเคนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย